วันนี้พวกเราจะขับรถบ้านไปงานวันลอยกระทงกันดีกว่านะ
ฉันนี่เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อ2 เดือนก่อนเลยเห็นเปล่า
เตรียมตัวมา2 เดือนก่อนงั้นเหรอพวกปีก
นี่ไงกระเป๋าใบใหม่เห็นเปล่า
อยากจะบอกว่าฉันเตรียมตัวมา3 เดือน
บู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 
พวกปีกบอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าเตรียมตั้งแต่ปีที่แล้ว
<laughs> โอ้โหโอ้ถ้าอย่างงั้นถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วพี่เอกบอกพวกปิ๊กเราไปกันเลยดีกว่า
ยังไม่ได้เก็บเต็นท์เลยพี่ฝน
ยังไม่ได้เก็บของเหรอ
โต๊ะเก้าอี้ด้วย
เออใช่จริงด้วยนี่ไงแต่จะว่าไปโต๊ะเก้าอี้แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนั้นก็กองไฟไง
กองไฟอันนี้ใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้ตลอดอะ
ใช้ได้ตลอดจริงนะ
จริงๆ
นี่ไงเตาปิ้งย่างก็ใช้ได้เหมือนกัน
ว่าแต่พี่ฝนจะไปที่ไหนเนี่ย
ไปนู่นไงทะเลสาบฝั่งนู้นได้ข่าวมาว่าเขาจัดงานวันลอยกระทงยิ่งใหญ่มากเลย
จริงเปล่าจัดงานลอยกระทงงั้นเหรอ
จริง ใช่จัดงานวันลอยกระทงยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องออกเดินทางภายใน 24 ชั่วโมง
อ้าวแล้วทำไมต้อง24 ชั่วโมงอะ
ไม่งั้นเขาจะปิดไง
จริงด้วยงานลอยกระทงจัดแค่วันเดียวนี่นะ
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบออกเดินทางกันดีกว่า
บูบูบู
โบนั่งหน้าเหรอ
เจ้าโบบอกว่าไปได้เลย
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้มาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนขอกลับรถก่อนก็แล้วกันนะ
ทำไมกลับรถตรงนี้ล่ะ
ถ้าไม่กลับที่นี่แล้วจะไปกลับรถที่ไหนอ่ะ
เพียงว่าตรงไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวาก็ไปได้แล้ว
ทำไมขับยากจังเลย
ก็รถคันใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่สาวคนสวยเข้าไปแล้วหรือยังอ่ะ
เขาผลักรถให้อยู่ข้างหลังอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไปเลยพี่ฝนเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวไปไหนเนี่ย
เลี้ยวขวาไง
ขวาดิขวา
ขวาทางนี้ไง
ใช่แล้ว
นี่ไงไปเลย เดี๋ยวก่อน
เกิดอะไรขึ้น
บอนายอย่าเหยียบเบรก
บูบูบู
เดี๋ยวก่อนนะบอไม่ได้เหยียบเบรกนี่นะ
เจ้าโบอยู่ฝั่งซ้ายมือจะเหยียบเบรกได้ไงพี่ฝนอยู่ทางขวาไม่ใช่เหรอ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมรถติดติดดับดับได้ไงอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ยางแบนนะเปล่า
ยางไม่ได้แบนสักหน่อย
เอาก็ไปได้นี่นะ
ใช่ไปได้งั้นออกเดินทาง
บู
<laughs> วันนี้พวกเราจะไปเตรียมตัวก่อนคนอื่นเลยละขอบอก
พี่ฝนไปทางไหนเนี่ย
ไปทางไหนอ่ะ
ต้องเลี้ยวขวาหรือเปล่า
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เราจะต้องเลี้ยวขึ้นไปบนภูเขาอ่ะ
บนภูเขาเหรอ
ถูกต้อง
ภูเขาฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งนั่นน่ะดิฝั่งไหนอ่ะฝั่งทางขวามือนี่ไง
บอเปิด GPS หน่อยเร็วเข้า
บู
ทางซ้ายเหรอ
เจ้าโบบอกว่า GPS บอกให้มาทางเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้ว
แล้วพี่ฝนจะไปทางไหนเนี่ย
แย่แล้วรถบังคับไม่ได้
ทำไมจะบังคับไม่ได้
รถไม่ขยับแล้ว
รถไม่ขยับอะไรก็ขยับอยู่เนี่ย
นี่ไงรถจอดสนิทเลย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ฉันว่าต้องเป็นเหตุการณ์นั้นแน่เลย
เหตุการณ์อะไรอ่ะ
น้ำมันหมด
<laughs> เดี๋ยวก่อนน้ำมันจะหมดได้ไงเรายังไปไม่ถึงไหนแหละ
พี่เอกเพิ่งจะเติมไปเองนะน้ำมันน่ะ
ใช่ เพิ่งจะเติมไปเองน้ำมันหมดได้ไงอะ
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมองเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่ประมาณ1 นาฬิกา
ปั๊มน้ำมัน1 นาฬิกาแล้วน้ำมันหมดจริงๆหรือเปล่าโบ
บู
ว่าไงพวกปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าหมด 100%
น้ำมันหมด 100% เหรอ
แล้วจะเติมยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะพอมีน้ำมันเหลืออยู่นิดหน่อยที่จะขับไปปั๊มน้ำมันได้นะ
อ๋อตรงนั้นไงพี่ฝน
นี่เลยทุกคนนั่งให้ดีๆ
กดปุ่มน้ำมันสำรอง
นี่ไงออกเดินทางแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่ปั๊มน้ำมันจริงๆด้วย
โหสุดยอดไปเลยปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่เดี๋ยวรถเอียงรถเอียง
ปั๊มน้ำมัน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
นี่ปั๊มน้ำมันของใครกันเนี่ยไม่รู้จักมาก่อนเลย
ทำไมจะไม่รู้จักอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ปั๊มน้ำมันนี้เป็นของคนคนนั้นไง
คนคนนั้นใครอ่ะ
จอดรถลงไปดูแล้วก็เจอเองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนปั๊มน้ำมันของใครกันแน่
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าเขาวิ่งมานู่นแล้ว
ใครกันที่วิ่งมา
อ้าวอาจารย์มะเหมียวไม่ใช่เหรอ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาเหมียวมาแล้วครับอาจารย์มาเหมียวยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับมาเหมียว
อาจารย์เปิดปั๊มน้ำมันด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับมาเหมียวและที่สำคัญนะครับนี่เป็นรถคันแรกเลยที่จะเข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้นะครับมาเหมียว
อ๋อพวกเราเป็นรถคันแรกนี่เอง
ใช่แล้วล่ะครับว่าแต่ทำไมไม่ลงจากรถล่ะครับมาเหมียว
ลงไม่ได้ครับผม
ทำไมลงไม่ได้ล่ะครับมาเหมียว
ผมพยายามเดินลงมานานแล้วครับลงไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะคือว่าประตูน่าจะขัดข้องนะคะ
ช่วยกดปุ่มเปิดประตูข้างนอกให้หน่อยครับ
กดปุ่มเปิดประตูแล้วมาเหมียวเอาได้เลยได้เลยมาเหมียวว่าแต่จะเติมน้ำมันไหมล่ะครับ
เติมด้วยครับเต็มถังเต็มถัง
เปิดประตูได้แล้วมาเหมียว
ดูดิครับผมเดินไม่ไปติดอยู่ที่เก้าอี้เนี่ยครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเติมน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวอาจารย์มาเหมียวจะเติมให้ก็แล้วกันนะครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์รีบๆเติมน้ำมันให้ได้แล้ว
จะไปไหนกันครับเนี่ยมาเหมียว
เขาว่าจะไปงานลอยกระทงอ่ะ
เอาไปงานลอยกระทงดีเลยนะครับมาเหมียวเดี๋ยวจะเติมให้เต็มถังเลยนะครับมาเหมียว
บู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 
ได้เลยโบ
อ่ะคุยกันรู้เรื่องเลยครับเนี่ย
บอกว่าปิดประตูด้วย
อ๋ออาจารย์นี่ใช้ได้เนี่ย
งานตอนนี้จะต้องเติมน้ำมันลงไป ให้เต็มถังเพราะฉะนั้นจะต้องเติมสีเขียวนี้อันนี้ได้เลยครับมาเหมียว
อาจารย์เติมไม่ถูกนะครับน้ำมันน่ะ
ได้เลยครับมาเหมียวทางนี้ทางนี้นี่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 ทางนี้เลย
ถ้าเติมผิดรถสตาร์ทไม่ติดนะครับอาจารย์
โอ้โหอาจารย์มาเหมียวนี่เขาเก่งจังเลยมีตั้งหลายอาชีพแน่
พี่เอกอยากจะบอกว่าชวนอาจารย์ว่าเหมียวไปด้วยดีไหม
ชวนอาจารย์มาเหมียวงั้นเหรอคะ
ไปด้วยไหมครับอาจารย์
อาจารย์มาเหมียวไปงานวันลอยกระทงกับพวกเราไหมคะ อ๋อไม่ไปแล้วครับม่าเหมียวคือว่าผมมีภารกิจสำคัญยิ่งกว่านะครับม่าเหมียว
ถ้าอย่างนั้นโชคดีนะครับ
โชคดีนะครับม่าเหมียวแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ทำไมเหมือนล้อแบนๆยังไงชอบกล
ล้อแบนเหรอ
ลองขับดูดิขับได้ไหม
ขับได้หรือเปล่า
พี่ฝนนั่งดีๆ
เดี๋ยวก่อนนี่เอาแย่แล้วแย่แล้ว
ล้อยุบลงไปแล้วทุกคน
แย่แล้วแย่แล้วทำไงดี
ขับไปเลย
ขับไปที่ไหนอ่ะ
ขับออกไปก่อน
ออกไปไม่ได้
นั่นไงทางนั้นอ่ะเขาบอกว่าขับออกได้
ขับออกไปไม่ได้เนี่ยล้อติด
แล้วจะทำไงอ่ะ
ล้อแบน
ขับไปเถอะ
ยางแบน
ยางไม่ได้แบนนะพี่ฝน
งั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวเราจะต้องเติมยางก่อน
เติมลมยาง
ใช่เติมลมยางก่อน
อ่ะเติมลมยางก็เติมลมยาง
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้มาแล้วพวกเราโบนายดู GPS ให้ฉันหน่อยเร็วเข้า
บูบู
ไปทางไหนอ่ะ
จะบอกตรงไปเรื่อยๆแต่ว่าพี่เอกว่าไม่ใช่นะ
ตรงไปเรื่อยๆเหรอ ตรงไปเรื่อยๆทางนี้ใช่ป่ะ
ถ้าตรงไปเรื่อยๆข้างหน้านั้นไม่น่าจะใช่แล้ว
ทำไมอ่ะนี่ไงทางลัด
ไม่ใช่ทางลัดแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
นี่ไม่ใช่ทางลัดแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เหมือนกับเรากำลังเหยียบกับอะไรบางอย่าง
กับข้าว
ไม่ใช่กับข้าว
กับดัก
น่าจะกับดักนั่นแหละ
แย่แล้วทำไงดี
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวซ้าย
หักพวงมาลัย
หักพวงมาลัยเลย
ไม่ใช่หักแบบนั้น
หักเลย
หักดีๆหมุนดีๆหักพวงมาลัยอ่ะ
โอ้โหในชีวิตจริงนี่ไม่ได้นะทุกคน
โอ้ไม่ได้ตั้งแต่เลี้ยวขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวทุกคน เราเจอกับดักเยอะจังเลย
พี่เอกว่าเรามาผิดทาง
มาผิดทางได้ไง
บูบูบู
โบบอกว่าไงพวกบิ๊ก
โบบอกว่าตอนนี้ GPS จับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขับตรงไปเรื่อยๆก่อน
ขับตรงไปเรื่อยๆทางนี้ใช่ป่ะ
ถ้าขับตรงไปอย่างนั้นเราจะกลับไปทางเดิมมาดิ
นี่เลยรถบินได้
พี่ฝน
รถบินได้ของจริงเลยพวกเรา
พี่เอกว่าข้างหน้าเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายแล้วนะ
เลี้ยวซ้ายทางไหนไม่มีทาง
ทำไมจะไม่มีทางเลยมาแล้ว
เลยมาทางไหนมีแต่ทางเลี้ยวขวา
มีเลี้ยวซ้ายกลับรถอีกกลับรถ
กลับรถกลับรถอยู่
โอ้โหนี่จะเหยียบทุกกลับเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนั่นฉันว่าฉันเจอกับดักอีกแล้ว
แล้วจะถอยเข้าไปทำไมเล่า
เอาก็บอกให้เลี้ยวทางไหนอ่ะ
กลับรถกลับรถ
กลับรถอยู่
เบาๆหน่อยเบาๆแล้วเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ย
ขวาไหน
ซ้ายแล้วขวา
ขวานี่นะ
ขวาเลย
ขวาแล้ว
ฉันว่าทางคุ้นๆอยู่นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนี่ตกลงเราไปไหนอ่ะ
ก็พี่ฝนจะไปงานลอยกระทงที่ทะเลอีกฟากหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่จะไปงานลอยกระทงที่ทะเลอีกฟากหนึ่งแล้วไหนอ่ะ
พอเราตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปเจอสถานีตำรวจด้านล่าง
จริงเหรอ
จริงพี่เอกกับโบ้เคยมาออกกำลังกายวิ่งอยู่แถวนี้
จริงอ่ะ
ใช่วิ่งรอบเกาะเลย
ถ้าอย่างงั้นเราจะต้องรีบไป
เอ๊ะ
ไปทางไหนอ่ะ
เหมือนจะไปผิดทาง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
บูบูบู
เขาบอกว่าขวาทางดี
เจ้าโบบอกว่า GPS จับได้แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยแหละ
เลี้ยวด้านหน้านี้นะ
เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลย
ทำไมพี่เอกว่าไม่ค่อยคุ้นเลยแฮะ
เดี๋ยวก่อนนี่ไงจะไม่คุ้นได้ไงเส้นทางก็มี
เราไปทะเลทำไมเราเลี้ยวเข้ามาในถ้ำอ่ะ
ก็อาจจะเป็นทางลัด
ไม่ลัดหรอกมั้ง
นี่ไงทางลัด
แล้วในถ้ำจะไปออกไปที่ทะเลได้ไงอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนใครดับไฟ
ก็อยู่ในถ้ำก็ต้องมืดดิ
ในถ้ำจะมืดได้ไงต้องมีแสงสว่างบ้างสิ
ก็เขาไม่ได้ติดไฟอ่ะ
ไม่ได้ติดไฟเหรอ
ไม่ได้ติดไฟ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทางลัด
ไหน
โบทางลัดอยู่ทางไหนอ่ะ
บูบู
เดี๋ยวก่อนโบนายจะบอกอย่างนั้นไม่ได้นะ
เจ้าโบบอกว่าสงสัยไม่ใช่ทางลัด
นี่คือทางไหน
ทางหลง
<laughs> แย่แล้วทำไงดีแบบนี้ไม่ได้การแล้ว
พี่เอกจำได้แล้ว
จำได้ว่า
เราเลี้ยวเข้ามาผิดทาง
ผิดทางเหรอ
กลับรถก่อนกลับรถก่อน
ผิดทางตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ผิดทางตั้งแต่ขึ้นภูเขาอ่ะ
<laughs> แย่แล้วแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไง
มันจะมีอุโมงค์สร้างใหม่ต้องไปทางนั้นพี่ฝน
อุโมงค์สร้างใหม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อันนี้อุโมงค์เก่า
อุโมงค์เก่าเราจะต้องไปทางอุโมงค์สร้างใหม่ใช่หรือเปล่า
ใช่เลี้ยวขวาข้างหน้าตรงทางออกอ่ะ
เลี้ยวขวาด้านหน้าทางออกโอ้ฉันเหมือนกับว่าฉันเจออะไรบางอย่างทำให้รถลอยได้
ไม่ได้เจออะไรบางอย่างหรอกพี่ฝนขับปีนขึ้นไปข้างบน
จริงเหรอ
จริง
เบอร์นายมองเห็นในเวลากลางคืนไม่ใช่เหรอ
บู
เดี๋ยวก่อนโอ้โหอะไรอะ
เหมือนกับว่าเราชนกับก้อนหินนะ
ชนกับภูเขาเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ฉันเจอทางออก
เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวจะเจออุโมงค์ข้างหน้าทางขวามือก็เลี้ยวเข้าไปได้เลย
ขวานี้นะ
ขวานี่แหละ
ขวานี้เลย
นั่นแหละ
เจอแล้ว
กว่าจะมาเจอได้นะเนี่ย
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วพวกเรา
แต่ว่าอุโมงค์นี่ค่อนข้างคับแคบนะพี่ฝน
จริงเหรอ
ขับดีๆ
ขับไปทางนี้เรื่อยๆเราก็จะเจอทะเล
พี่ฝนต้องเบรกนะตรงนี้โค้งจะค่อนข้างแคบหน่อยอ่ะ
โค้งเยอะ
โค้งเยอะแล้วก็ระวังตกเขา
ระวังให้ดีนี่เลยเวลาเรามาขับในชีวิตจริงมาแบบนี้ไม่ได้ทุกคน
ชีวิตจริงก็ไม่มา
โอ้โหทำไมเส้นทางน่ากลัวจังเลย
ข้างล่างนั้นฉันเห็นแล้ว
นายมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาเหรอ
ใช่แล้วฉันเห็นแล้วป้อมตำรวจอ่ะ
มีป้อมคุณตำรวจอยู่เหรอ
ใช่ฉันเคยเดินหลงมาแถวนี้ทีหนึ่ง
นายมาตอนไหนทำไมฉันไม่รู้มาก่อนเลย
ฉันออกมาเที่ยวไงแล้วก็หลงไปครั้งหนึ่งอ่ะ
โอ้ฉันจำได้แล้วที่นายหายไป
ใช่แล้วแล้วฉันก็เดินกลับเข้าไปในเมืองเองเฉยเลย
แย่แล้วรถหล่น
ไม่ได้หล่นสักหน่อยพี่ฝนขับดีๆเลี้ยวขวาไป
เลี้ยวขวาแน่ใจนะ
เพียงว่าเลี้ยวขวาเนี่ยแหละเลี้ยวซ้ายนั่นจะเป็นอุโมงค์ไปทางบ้านแม่ของพี่เอกไง
อ๋อจริงด้วยแฮะเพราะฉะนั้นไปเล ย
ขับดีๆด้วยนะ
ขับดีๆอยู่แล้ว
บูบูบู
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหมือนกับว่าฉันมองเห็นอะไรบางอย่างที่กลางทะเล
เจ้าโบ้บอกว่าได้กลิ่นทะเล
ถูกต้องเลยนี่ไงนี่คือทะเลของจริงแล้วไหนกระทง
น่าจะไปอีกสักพักหนึ่งมั้ง
จริงเหรอ
ตามที่เขาให้มานี่น่าจะอยู่หน้าภัตตาคารน่ะ
หน้าภัตตาคารที่ลอยกระทงน่ะเหรอ
ภัตตาคารใหญ่เลย
ภัตตาคารใหญ่เลยนะ
ซากุระ
นั่นพี่ฝนเจอกระทงใบยักษ์แล้ว
นั่นกระทงเหรอนะ
ใช่นั่นคือกระทงใบยักษ์ไง
นั่นคือกระทงที่เขาประกวดนี่นา
ใช่ถูกต้องเลยนี่ไงเรามาถึงแล้วแต่ไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมาได้ไง
ไม่มีใครเลย
เขาจัดไฟไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เขาจัดไฟไว้แล้วแต่ไม่มีใครมาเลย
เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไง
ปุ๊กปิ๊กไม่ได้บอกโบ้บอก
โบ้บอกว่าไง
เจ้าโบ้บอกว่าเมื่อกี้ยังได้กลิ่นคนเยอะแยะแถวนี้ไปหมดเลย
เขาหายไปไหนกันหมดแล้ว
บูบูบู
เดี๋ยวก่อนนะ ลงมาจากรถก่อนดีกว่าพวกเรา
ก็ต้องลงแหละหรือว่ายังไม่จัดวันนี้จัดพรุ่งนี้หรือเปล่า
จัดพรุ่งนี้ได้ไงก็นี่งานวันลอยกระทงนี่นา
แต่ฉันว่ากระทงน้อยๆไปหน่อยนะ
กระทงน้อยไปหน่อยเหรอ
แถมของที่วางก็เป็นของที่แบบตั้งไว้แค่โต๊ะเฉยๆกับไฟเองอะ
แต่ว่าเราขับมาตั้ง24ชั่วโมงอยู่บนรถบ้านแล้วนะ
เราขับมาไม่ถึงสักหน่อยไม่ถึง24ชั่วโมง
ถึงทำไมจะไม่ถึง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นเดี๋ยวก่อนอาจารย์มะเหมียวนี่นะ
มานี่ได้ไงอะ
อาจารย์มะเหมียวคะ อาจารย์มะเหมียวคือว่า
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอครับอาจารย์มะเหมียว
เอาทำไมเธอสองคนมาที่นี่ล่ะครับมะเหมียว
เอาก็มางานลอยกระทงที่ทะเลไงครับ
งานลอยกระทงที่ทะเล จากที่ทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะมะเหมียวไม่ใช่ที่นี่
เอา หมายความว่าไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่เรามาผิดที่เหรอ
ฉันก็บอกแล้วว่าให้ดูดีๆว่าเขาจัดฝั่งไหนอ่ะ
คือว่าจะจัดงานวันลอยกระทงก็จริงแต่วันนี้พวกเรามาเก็บข้าวของแล้วก็ไปจัดงานวันลอยกระทงอีกฟากหนึ่งแล้วที่สำคัญมันยังไม่ถึงวันลอยกระทง
ถูกต้องแล้วล่ะครับเพิ่งขนของไปเมื่อกี้นี่เองบูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าก่อนจะออกมาเมื่อเช้าเดินไปหาอะไรกินเจอพี่สาวคนสวยเสื้อเหลืองยืนจัดงานอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเล
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
บู